สวัสดีค่ะมาม่าไม่ต้องพูดก็เลยก่อน
สวัสดีค่ะ ไม่ต้องคุยแล้วมาทำอะไรทั้งหลัง สวัสดีค่ะ
ไม่ใช่มาม่าไม่ต้อง
อ่าก็ได้ค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับแม่ผิงอันMamaPingAn Channel
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่นะคะทุกคนชินีคอนเลอร์พบกับแม่ผิงอันMamaPingAn
新年快乐！
Channel นะคะ วันนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
มาทำมือแบบนี้ด้วย
Channel วันนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
ที่พูดจริงค่ะ
ใช่วันนี้อยู่มาบ้านป้าจิ๋มนะคะขนของมาด้วย เอ๊มาฉลองปีใหม่ที่บ้านป้าจิ๋มนะคะ
ของเต็มเลย
ของเต็มเลย
เอาอะไรเข้าห้องน้ำอยู่
ป้าจิ๋มมาแล้ว ขนของเข้าบ้านเลยนะคะ ไปเข้าบ้านเข้าบ้าน เออเดี๋ยวจะจัดสถานที่ก่อน
น้ำส้ม
น้ำส้มของใคร
ของสิ่งอัน
กันซื้อมาเหรอ
สิ่งอันซื้อมา
เท่าไหร่คะ
แล้วที่ป๊าป๊าซื้อโค้กมา
เหรอ
เอาละค่ะ
อ่า แล้วก็จะไปเชียงใหม่หรือภูเก็ตยังไม่แน่ใจ
โอ้ ตะเกียบใหญ่ ตะเกียบใหญ่มาก เพียนกินอะไรกัน ให้ป๊าป๊าทำให้
哇，เอามามา
เกียบใหญ่
อ่ะ
ตะเกียบใหญ่
ค่ะ
ตะเกียบใหญ่ของป้าจิ๋ม ตอนนี้เราอยู่บ้านป้าจิ๋มนะคะ มาฉลองปีใหม่ที่บ้านป้าจิ๋มจิ๋มเชิญนั่งค่ะ
ค่ะ
เอาป้าจิงทำอะไรคะ
เขียนถึงป้ากิ๊กเขียนถึงลุงกิ๊กก่อน
อันนี้ใหญ่นี่
อันนี้ใหญ่กว่า
อันนี้ใหญ่กว่า
อันนี้ซื้อมานะคะ ซื้อมาแล้วก็อันซื้อนี้เพิ่ม อันนี้ ซื้อมาแบบสำเร็จชุดละเก้าสิบเก้าบาท แล้วก็ซื้อนี้เพิ่ม อันนี้สำเร็จเลยสองชุดนะเนี่ย
อันนี้ใหญ่
มีน้ำจิ้มนี้ป๊าป๊า
ถ่ายรูปให้เสร็จก่อน
อันนี้น้ำจิ้มซุกี้
อันนี้
อันนี้น้ำจิ้มแจ่ว
ที่
อันนี้ ซีฟู้ด แล้วก็มีหมูสามชั้น แล้วก็สันคอหมู อันนี้ของป๊าป๊า ถาดนี้ของป๊านะคะ
โอเคจะกินได้ยังคะ
โอเค รอน้ำอยู่
กินค่ะ รอน้ำอ่ะน้ำเดือดแล้ว
น้ำตัวเรียงมาไหม
เดี๋ยวแม่นั่งนี่
จะเอาตะเกียบนี้ป๊าป๊า
ไฮ
ได้ค่ะ
โอเคมาสเตลมันเดโต ไต้หวันเควิน
嗨，你好，Hello，
น้องเมน้อง
จอย
จอย
สวัสดีค่ะ
พี่งานพี่งานลุงทังเกะไม่สนใจทีวี
平安。
ว้า
มิสเต
เดี๋ยวจะใส่ผักลงไปแล้วนะคะ
พี่งาน
对，
ป้าจิ๋มกำลังวีเอาคอกับลุงทาเกะอยู่ ลุงทาเกะอยู่ญี่ปุ่น
ชาบูชาบู
ชาบูชาบู โกจิ เห็นเปล่าไทโนนาเบะ
ชาบูชาบู
คอนนิจิวะพี่กันคอนนิจิวะสิลูก ไม่สนใจ
อุ้ย อันนี้ก็กระเด็นแล้วอ่ะ
ไปคอนนิจิวะ
อันนี้ร้อนแล้ว
ชาบูชาบู 辛い辛いソーセージです。辛いソーセージ。
อันนี้ญี่ปุ่นนะคะ อันนี้ไทยนะคะ อันนี้ลาวนะคะ เดี๋ยวคุณแม่เอาอันนี้ใส่โอเคไหมคะนี่อยากได้อันนี้ใช่ไหมคะ
はいโอเค โอเค ผิงอันจะกินแล้วนะはいはいごめんごめんはいバイバイありがとうございますバイバイ
บายบายน้องสาง
บาย สวัสดีปีใหม่ค่ะ
Happy New Year
Happy New Year
โอเค เขาก็กินกันพอดี
พอดีเลย
กินได้แล้วค่ะ โอเค
นี่ไงมีอะไรเยอะอย่างนี้เยอะแยะ
คิวอาร์
นี่ก็ได้ ตะเกียบมีตั้งหลายอันลูก
ควันจะเต็มบ้านมาจิ๋มแล้วนะ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวก็เปิดหน้าต่างเอาเนาะพี่งั้นกินอะไรลูก
เอาฟักทองมาใส่
ปูปูอัด
เอาแต่ปูอัดเหรอ อย่างอื่นไม่เอาเหรอ
ไม่เอา
ไม่หรอกไม่ชอบเหรอฟักทองก็หั่นชิ้นหนาหนา
โอ้ย ต้มก็ได้ค่ะย่างก็ได้ แล้วแต่ใครอยากกิน
เอาต้มบ้าง ย่างบ้าง มีแค่นี้แหละ เดี๋ยวค่อยจอยเอากลับไปให้
เกี๊ยวรอปูอัด
พี่งั้นรอปูอัด
คิดว่าได้แล้วนะ ปูอัด
ปูอัดได้แล้ว
แป๊บเดียวก็ได้แล้ว
คุณยายอันนี้ของจอยจะเอาหรือเปล่า
แช่น้ำไว้อยู่ยังไม่เอา
ปูอัด
ป้าจิมตากลมเพิ่มเลยนะคะ
อ่ะ
ฝั่งนู้น ฝั่งนี้ คิดว่าเอาแต่อันนี้ย่างดีกว่า จะได้ไม่ติดกระทะ
อืม
ถ้าอันนู้นลวกอะต้มเอาไป
ไฮจอยเยี่ยมไปปะจี
เย
เยี่ยม้ เย้
จะดิ
ติด
ติด
หนึ่งปีอาจารย์อีกรอบหนึ่ง
เดเดเด
เออติด
เย้ จะได้ไก่วะ
ติดหมายความว่าไง
ติดคือถ่ายมุมแมลงอย่างนะป๊าป๊า
กินปูอัด
ได้กินได้แล้วลูก
อันไหนอันไหน
เราสองทำสองได้ไหม
ได้ได้
เดี๋ยวเดี๋ยว
ซักตามหลัง
เช็ดพื้นด้วยอันนี้ก็ได้
อันนี้เช็ดพื้นอยู่ที่พราวนี่แหละ
อืมอร่อยไหมคะไม่ได้เก็บเลยนะ
อร่อยไหมคะ
อาจารย์ สอง
เอาผืนเดียวก็ได้
ไม่เป็นไร
คนละผืนเหรอให้ป้าจิมผืนหนึ่ง
คนพี่มีไอ้ผ้าเช็ดเท้าอยู่ผ้าที่เช็ดพื้นเกี่ยวเช็ดเช็ดพื้น
เอาผืนอันไว้นี่นี่นะผ้าเช็ดมือหนู
อ่ะไว้ที่นี่
อ่าอันนี้เช็ดพื้น
ปูอัดอีก
เท้ามีคู่
จะต้องเอาอันใหญ่ไง
ปูอัดอีก
ไม่ใช่เอานี้ดีกว่า
โอเค
เอาอันนี้ดีกว่า
อืมอันนี้ทะเล
เจ้าอันนี้ให้ให้เราสายไม่ใช่มั้ง
ก็คุณตัวใหญ่ก็ให้คุณใหญ่
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ปูอัดตัวเล็ก ต้องเอาตะเกียบ
ได้
อืมงั้นตัวเล็กเอาตะเกียบใหญ่เหรอ
ตะเกียบนี้ ไม่เอาปูอัด
ไม่ใช่ไม่ใช่เอาไว้ให้มันเย็นก่อนลูกเดี๋ยวแป๊บนึง
ได้ตะเกียบไหม
เอาปูอัด
ได้ที่ดี
รอก่อนอันนี้กำลังต้มค่ะ
เอาปูอัด เอาปูอัด
แล้วช่วยช่วยเจออันไหน
ถ้วยจะอันนี้
อ๋อแล้วของเรา
อันนี้
ไม่เป็นไรอันนี้ไม่เป็นไร ยังมีสองอันอยู่เลยอาจารย์
ใส่นี่ก็ได้เนี่ยจานวางไว้นี่ก็ได้วางไว้นี่เนื้อ
อะไรกินได้แล้วอ่ะตอนไหน
ยัง
เจ๊เอาเอาข้าวป้าเจ๊เอาข้าวแล้วเอาอะไร หรือเอาสไป
อะไรไม่ได้ค่ะ
เอาสไปก่อนไหมเจ๊
น้ำแข็งไม่มีอ่ะ
ไม่เป็นไรเราเราต้องเก็บเช็ดตู้เย็นแล้ว เจ๊เอาอะไรสไป
อะไรก็ได้ โอ้ยเหลืองแล้วว่าจิมดูสิ
โอ้ยังไม่สุก
นี่ฟูขึ้นมาแล้วลูกฟูขึ้นมาแล้วคือสุกแล้วน้องปาจิม
สุก
อืมใช่มันลอยแล้วอ่ะ
ปาจิมกินปาจิมกินเงียบคนเดียวเลย
สุก
ไม่สนใจแล้ว
ปาจิมไม่สนใจใครแล้ว
น้ำจิ้มก็อร่อยดีนะตัวเนี้ย
กิน ส่วนแบบ
ไม่ เปล่า เอาผักลง
อ๋ออันนี้ไม่เป็นชีสเหรอ
เป็นชีสข้างในปาจิม พี่เควินชอบอันนี้
อืม
อร่อยไหมปาจิมอันนี้ บอๆเนี่ย
ไม่เคยกินโอเค
ตอนเด็กๆพี่งานกินแล้วผื่นขึ้นเลย
เหรอแพ้
มันเป็นชีสใช่ จำได้ว่าผื่นเดี๋ยวนี้ไม่ผื่นแล้ว
ชีสไม่ดีมั้ง
ไม่ป้าจิ๋มเด็กๆก็คือยังไม่มีภูมิต้านทานเยอะขนาดนั้นยังไง
อ๋อ
อะไรที่เป็นอันนี้เขาก็จะอาหารที่เป็นอันนี้จะแพ้
แสดงว่าร้านนี้คนไปกินเยอะ อร่อยดีนั่นอยู่นะ
อร่อยดีใช่ไหมคะ
อืม
มาม่าเปล่า
โอ้ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยว
ค่ะ
ไม่
ร้องไห้คนที่ร้องไห้
เออไม่ได้เอากุ้งกับปลาหมึกมาไม่เป็นไรกินแต่หมู <laughs> กุ้งกับปลาหมึกที่บ้านไม่ได้เอามาอันนี้ของเราเหรอ
ไปข้างหลังไปข้างหลัง ข้างล่างก็ได้คุณจอง
ข้างล่าง
ก็ของพี่นั้นแหละ
อยู่เฉย
น้ำจิ้มทะเลเขาใช้ได้ อร่อยไหมคะพี่งานไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มเหรอ
ไม่จิเอาซุปไหมลูกแม่ตักซุปให้เอาซุปใส่นี้ไหมพับพีเลยไม่เอาซุปเหรอไม่เอาซุปเปลี่ยนมุม
ได้
อย่ามาไทยแล้วจ้า
เอ้ยต่างหูต่างหูสวยๆเอาปะก็เอาลงหน่อย
พี่งานกินอะไรลูกฟักทองเหรออร่อยไหมคะ
ร้อน
รักเธอไม่ยังสิฟังมันมากล้นเท่าไร
เย็บปวยังกินเสร็จแล้วก็นอน
พี่งานคุณครูเรียกพี่งานว่าไงอยู่โรงเรียนคะคุณครูเรียกอะไร
เจอจะปี
เดี๋ยวจะปิดคลิปแล้วนะคะสำหรับวันนี้แค่นี้นะคะสวัสดีปีใหม่ด้วยค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นอนนอนหวัดดี
บาย
บ๊ายบายโชคดีปีใหม่นะคะ